สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมาเปิดกรุพระของใหญ่ชินบัญชรที่มีพระสมเด็จเกือบ2 ล้านองค์ ทำให้เกิดกระแสฮือฮาบานตะไทยมาจนถึงทุกวันนี้หลังจาก
ก็ยังตื่นเต้นกันอยู่
ยังตื่นเต้นกันอยู่
<laughs> ก็คือเยอะ
สิ่งหนึ่งใหญ่ชินบัญชรไม่ได้มีพระสมเด็จอย่างเดียว
คือหลากหลายมากกว่านะครับและอย่าง
ครับ
ผมก็บอกแล้วว่า คือมาถามผมว่าพระอะไร บางอย่างผมตอบไม่ได้
ครับ
นะครับ ก็จะเผยแพร่ ถ้าคนรู้ก็ถือโอเค แต่ถ้าผมรู้ไม่ถึงก็ขออภัย
คือรู้บ้างไม่รู้บ้าง
เพราะพระทุกอย่างมันเยอะเกินจนเราไม่รู้ว่าพระอะไรกว่าเราจะหาข้อมูลแต่ละอย่างได้นี่เหนื่อยนะ
ใคร ครับ ครับ
ไม่ใช่ไปปุ๊บเจอปุ๊บพอเราเจอปุ๊บเราก็ต้องมารู้ว่าสตอรี่ที่เราจะเอามาออกมาพูดเนี่ยมีอะไรบ้างคาบไอ้นี่เขาเรียกอะไร
ครับ ครับ
อย่างไอ้อย่างเนี้ยยุคแต่ยุคทวาเนี่ยหรือศิลปะลพบุรีขึ้นมาเนี่ย
ครับ ครับ
คือเป็นยุคเดียวกันทั้งหมดนั่นแหละครับแต่ด้วยว่ามันเพียงแค่แยกว่า
ครับ
ไอเนี้ยคือมันอยู่ในดินนะครับเมื่อมันอยู่ในดินเนี่ยคราบเขียวพวกนี้มันก็จะอยู่
ครับ
อันนี้เป็นพระที่เพิ่งขึ้นกรุนะครับอันนี้ย้ำให้ฮือฮากันเลยนะเป็นพระกรุนะครับ
ครับ ก็
อันเนี้ยถ้าเป็นคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาจะบอกว่าสนิมหยก เขียวนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีแบบลงทองเนี่ยการทาทองแล้วยัดกรุ
ครับผม
นะครับ เพื่อรักษาเนื้อพระ
ครับ
นะครับ คนสมัยก่อนเขาจะเป็นงั้น
ครับ
บางทีเขาถามว่าแล้วมันเนื้ออะไรล่ะ มันก็มีทองแดงทองเหลืองสมัยนั้นก็มีแค่นั้นแหละ
ครับ
จะถามผมว่ามันแท้ไหม ผมก็ตอบแท้ ของผมแท้แน่นอน
พระของใครคนนั้นต้องบอกว่าแท้แน่นอน 100%
อย่างน้อยอะผมเก็บของผมเนี่ย ผมมั่นใจว่าของผมก็แท้แหละเพราะว่าผมไม่ได้เป็นคนเก็บเอง
อ่า อ่า
คนเก่าเขาเก็บเอาไว้เราเพียงแค่เอามาแค่เสนอว่ามันเป็นอะไรเรียกอะไรแค่นั้นเองนะครับ
ครับ เผยแพร่ต่อเผยแพร่ต่อ ครับ
อันนี้เราจะเห็นเขียวเขียวเนี่ย
ครับ
เขียวนี่คือคราบที่เกิดจากการ อยู่ในดินนะครับ เกิดการทับถมนะครับ
ครับ
แล้วคราบพวกนี้มันจะเขียวนะครับ
ครับ
คือสนิมหยกอะพูดง่ายๆคนรุ่นใหม่ๆเขารุ่นเก่าๆเขาก็เรียกอย่างนี้แหละนะเป็นสนิมหยก
ครับ ครับ
ลงรักปิดทอง
พี่ใหญ่ฉุนไหมเวลาคนบอกว่าพระพี่เก๊
ไม่นะผมไม่ตอบโต้เลยด้วยซ้ำ
อ่า
คืออย่างผมอย่างของพี่ไตรเทพเอาปล่อย
อ่า
YouTube มาปุ๊บมีการคอมเมนต์ด้านล่างถูกไหม
อ่าอ่า
ไอเราก็ดูปุ๊บเขาจะคอมเมนต์แล้วเรื่องของเขาแต่ถ้ามันดูไม่ดีเราก็ต้องว่ากันไป
ลบกันไปลบกันออกไป
แต่บางทีแบบก็โทรมาเหมือนกันเฮ้ยพระ ของคุณยายเนี่ยผมว่าไม่ดีนะอ้าวแล้วได้เช่าป่ะอ้าวไม่ได้เช่าอ้าวไม่ได้เช่ารู้ยังไงไม่ดี
อ่า
ก็เช่าไปก่อนดิจะได้รู้ว่าดีไม่ดี
เออ
นี่มาถึงปุ๊บยังไม่ได้เช่าเลยบอกไม่ดี
เออ
ตัดสินคนอย่างนี้เหรอ
คือตัดสินคือบางทีเนี่ยเราดูส่องพระแทบตายเรามาทำอย่างนี้แทบตายเนี่ยคนก็ ตีซะละผมก็โอ้โหเฮ้ย
เห็นไหม
มันโคตรเจ๋งเลย
คือไอ้พวกนี้มาส่วนใหญ่ก็อวดเซียนอวดความรู้นะครับไอ้เราเนี่ยรู้ถ้าเป็นแทบตายเนี่ยหาข้อมูลยังไม่จบเลยทุกวันนี้
ครับ ครับ
นะครับอยู่ๆกระโดดมาปุ๊บคุณเก่งกว่าผมอีกโอ้โหถามว่ามึงเพิ่งจะออกจากหน่อกล้วยมาแท้ๆนะหรือออกจากหัวปลีมาเลย
เออ เออ
คือจะเก่งกว่าเราได้ไงเรานี่ศึกษาจากคนเก่าๆแต่คุณเนี่ยอายุน้อยกว่าผมอีกไม่น่าจะมีความรู้ขนาดนั้นต่อให้อยู่คุณอยู่กับคนดีก็เท่านั้นแหละ
ครับ ครับพระของพี่ใหญ่ชินบัญชรเนี่ยคือเล่นตามสไตล์นี้นะครับคุณเยอะคือ
ก็ผมบอกเลยว่าผมเล่นในสไตล์ที่ผมมี
สะ อ่า
นะครับ แล้วจะประเภทที่ว่าไปเอาของคนอื่นมาแล้วมาบอกว่าเป็นของเราเราก็ไม่ทำคือเรามีแบบนี้ก็เอาโชว์แบบนี้เลยแล้วผมบอกว่าแล้วพระชุดนี้ทำเซฟเสร็จปุ๊บ
เออ
ไปหมดเลย ซื้อคนเดียวซื้อไปเก็บ
คือครับผม
ใช่ไหม
คือเล่นพระนี่อยู่ที่สไตล์ใครสไตล์มันนะครับว่า คือครูบาอาจารย์สอนมายังไงหรือถ่ายทอดมายังไงเนี่ย ก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง ครับคือแต่ละคนเนี่ย พี่ใหญ่เคยเห็นคนดูพระองค์เดียวแล้วแท้เหมือนกันหมดไหม
คือพระเนี่ยประเภทเดียวกันนะครับ
นะครับ
มันยังไม่เหมือนกันเลย นะครับคนก็เหมือนกันคนเนี่ยก็จะยึดว่าเฮ้ยมันจะต้องเหมือนกันแต่พอทำอะไรอย่างสมเด็จนะเหมือนกันหมดเลยบอกเก๊พระเป็นไปไม่ได้เหมือนกันแต่อย่างอื่นเนี่ยมองเหมือนกันมันไม่เก๊อะไรเงี้ยคือมันกลับกันที่หน้าเป็นหลังคือผมมองกันจริงๆนะเพราะว่าจากประสบการณ์ผมเลย
อ่า อ่า เออ ครับ อ่า อ่า
พระเหมือนกันเนี่ยพี่น้องเลยเหมือนสมเด็จเนี่ยโอ้ยของยายจันเลยนะเขาเก๊มาตั้งสมัยนั้นแล้วโทษยายจันอีกจันไหนก็ไม่รู้
คือพระเนี่ยมักจะพูดว่าเก๊ มาตั้งแต่สมัยก่อนแต่สมัยก่อนเก๊ทำไมแขกกว่าเขาไม่แขวนพระกัน
สมัยก่อน ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นเพราะว่าการทำพระขึ้นมาสมัยนั้นนะเขาไม่ได้ยึดติดว่ามันไม่ได้ยึดว่าหนึ่งเก๊แท้หรือใครทำก่อนใครทำหลัง
อ่า อ่า
คือทำได้แค่ไหนเอาแค่นั้น
ครับ
แล้วพระไม่มีราคาทำไปรอแจกแล้วเป็นไปได้ไหมที่ใครๆเนี่ยบอกว่าต้องไปรอแจก
เออ
ไอ้นี่เลยบอกว่าไปทำพระขึ้นมาเพื่อแจก
อ่า
พระไม่มีราคามันจะเอามาแจกใครอ่ะ
เอาจะไปขายใคร
คือให้มองตรงนี้อ่ะคือคนที่มีมันสมองอ่ะแล้วมีความคิดอ่ะ
ครับ
น่าจะคิดอีกแบบหนึ่งนะ
อ่า
รู้ว่าหลวงปู่ทำไม่ทัน
อ่า
มีคนทำปลอม
เออ
แล้วไปขาย
เออ
แล้วขายใครในยุคนั้น
ในยุคนั้นเขาพระเขาไม่ขายเขายังไม่ขาย
ไม่มีราคาครับไม่มีราคาในยุค23ไม่มีราคาหรอก
ตอนนั้นพระเขายังไม่แขวนกันด้วยซ้ำ
แล้วถามว่ากรอบเกิบก็ไม่มีสมัยก่อนนี่ต้องใส่ผ้าประเจียดมั่งอะไรมั่งนะใส่ย่ามมั่งสะพายมั่งแล้วก็พันแขนมั่งสมัยก่อนมีแค่นั้นเองส่วนใหญ่เนี่ยค่านิยมสมัยก่อนนะเป็นเครื่องราง
อืม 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 เออ
เครื่องรางนี่อันดับหนึ่ง
อืม
จะเป็นไอชีวรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ใส่สิญหรือประคตอะไรก็แต่เขาเป็นเครื่องรางทั้งนั้น
อืม เขาพกกันเป็นส่วนใหญ่นะครบเครื่องราง
เพราะคนสมัยก่อนเป็นเครื่องราง
เฮ้ยพี่ใหญ่ถ้าใครเจอรูปโบราณ ที่มีการแขวนพระ ที่มีการถ่ายรูปแล้วมีการแขวนพระต้องเป็นชาวบ้านนะ
อืม
ค่อยมาบอกหน่อย คือขุนนางอะไรนี่ก็แขวนอยู่ข้างในอยู่แล้วแต่ก่อนนู้นในยุคสมเด็จโตเนี่ยเขายังถอดเสื้ออยู่
อืม
ยังไม่ค่อยใส่ถ้าใครถ่ายรูปว่ามีรูปพระกำลังแขวนพระอยู่ จะส่องดูหน่อยว่าแขวนพระอะไร
อ๋อใช่ใช่
<laughs> เอ้า มันต้องมีปรากฏว่าเอ้ยใครแขวนพระมีรูปถ่ายที่ปรากฏว่ามีภาพถ่ายว่า
ก็มีอยู่คนนะสมัยอะไรนะ อะไรนะ มันประวัติเกี่ยวกับพระพุทธชินราช ที่ไปสงครามอินโดอะไรประมาณนั้นก็มีอยู่
มันอันนี้มันไม่กี่ปียังไม่ถึงร้อย
อืม ยังไม่เอาลึกกว่านั้นอีกไหม
เอา ยุคสมเด็จโตเนี่ยก็ถ้าใครมี
24ยุค24
เมื่อ150 ปีก่อนใครมีรูปถ่ายที่มีคนแขวนพระ
อืม
เอามาโชว์กันหน่อย
อ๋อต้องเป็นสมัยก่อนก็จะเป็นข้าวขาวดำ
อย่างนี้ถ้าแขวน พระเขาอย่างนี้ถ้าแบบนี้ไม่มีละ
อ่า
สมัยก่อนถ้าแขวนแบบนี้ตายเลยเดินออกตลาดไม่ได้
คือฮาเลยนะอย่างงี้คือฮา
อันนี้ถ้าแขวนพระออกตลาดอย่างนี้คือฮาเลยดิ
ก็ ไม่ต้องมาเขาก็มาเขาก็บอกอยากคือส่วนใหญ่เขามาขอพุทธคุณกันนะเอามาถึงอาจารย์ขอแฟนหน่อย
เรา
เอาก็เราก็ให้นะเอาย่ามข้อหัวมั่งอะไรมาบอกผมเคาะเลยดีกว่ามันแรงดี
เขาแขวน เกือบเป็น จะเป็นเกจิไปแล้ว
คือ คือเขามีประสบการณ์ไง
อ่า
คือได้พระไปเนี่ยแล้วเกิดโดนลุมตีแต่โดยที่ว่าเขาแคล้วคลาดเขาก็เลยรอดมาอันนี้อยู่นครปฐมนี่
พระของใหญ่ชินบัญชรที่แจกไปนี่มีพุทธคุณเรื่องเล่าพอสมควรนะครับ
แรง คือฮากันนะ
อ่า
ชื่อคุณบอลนะครับอยู่นครปฐม
อ่า
เป็นวิศวกรด้วยนะครับถูกลวงไปตีแจ้งความเป็นคดีความนะ
เออ อ่า เอ้ย
รอดมา
เนอะ
ด้วยลวงไปตีนะครับลุมตีเลยนะ
อ่า ครับ
ให้ไปดูพื้นที่จะทำงานปรากฏว่าโดนไล่ตี
อ่า
ถ้าคุณบอลดูเทปนี้คงจะขำนะดู
อ่า
แจ้งความจริงๆมีการแชทการคุยว่าให้ไปเจอตรงนั้นตรงนี้พอเจอตรงนั้นก็โดนตรงนั้นเหมือนกัน
อ่า อ่าอ่า เออ
รอดมา แล้วก็เอาสมเด็จมาคืนบอกว่าอันนี้แรงไป
อ่า
สมเด็จองค์นี้ยังอยู่ผมยังเก็บอยู่
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่ามันแรงไง
อ่า
ผมบอกเนี่ยมันแคล้วคลาดแล้วองค์เนี้ยเดี๋ยวกูต้องเอาองค์นี้เอาไว้ก่อน
อ่า เออ
เขาก็แบบขอเปลี่ยนเอาองค์ไปผมบอกองค์นี้ดีผมก็เลยเก็บไว้
อ่า เออ พระมีประสบการณ์
มันไม่ใช่ว่าเจอกันบ่อยๆนะแล้วไม่ใช่ว่าแคล้วคลาดกันบ่อยๆนะถ้ามันตูมไปคุณตายไปเนี่ยพระผมไม่แรง
เออ อ่า อ่า
อันนี้คุณรอดมาได้อ่ะแสดงว่าพระต้องดีสิมันไม่ใช่ว่าเอ้ย
อ่า ครับ
จังหวะมันให้พอดีไงเขาก็เลยแคล้วมาก็แจ้งความเหมือนกัน
พี่ ทุกคลิปที่ผมกับพี่ใหญ่ทำนะครับไม่ได้มุ่งเน้นว่าต้องเชื่อ
ก็คือเราบอกสอนนะครับศึกษานะครับไม่ต้องมาเช่านะครับให้มาดูมาเที่ยวมาชมกันก่อน
ครับ ครับ
นะครับมาเอาแบบว่ามาเที่ยวจะกี่วันผมก็ต้อนรับหมด
อ่า
นะน้ำไฟแอร์ เลี้ยงข้าวด้วย
มาดูกันนะครับว่าพระคือไม่ชอบอย่าเช่า
ครับก็คือไม่มั่นใจก็หาคนมาเช่าหรือไม่มั่นใจเลยก็ไม่ต้องมา
ไม่เชื่อก็อย่าเช่า อ่า
อันนี้เราไปห้ามเขาไม่ได้จะเดินทางมาใกล้ๆคนที่ไกลกว่าคุณเขายังมาเลยบางคนบอกอยู่กรุงเทพไกล
ครับ ไอ้พวกอยู่ภูเก็ตไม่ไกลเลย
โอ้โห รู้ โอ้โหมากันแต่ละคนนะตังอย่างนี้นะโอ้โห
อุบลอย่างนี้ไม่ไกลเลยไอ้พวกอยู่กรุงเทพที่ใกล้ไกลที่เป่งเลย
ไม่รู้มันใกล้เกลือกินด่างหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ ครับสำหรับใครพระกุของพี่ใหญ่ แค่นี้ครับสวัสดีครับ